นี่นะครับรถรถรถผมเอง ที่บอกว่าใส่ท่อ ท่อ ท่อ V แปด หมกนะครับท่อ V แปด หมก สภาพก็จะกลางๆหน่อยครับ เสียงก็ประมาณนี้ครับ ผมผมจะไม่เบิ้ลนะเดี๋ยว เพราะว่า บ้านข้างๆเขามีแต่คนแก่เนี่ยครับ เขาบ่นเอา นี่ครับรถผม ยังไม่เสร็จเลยครับ อีกไกลครับ หนทางยาวไกล เสียงก็จะประมาณนี้นะครับท่อ V แปด หมก อ่า AF18 แปลงดิสครับผม ครับแปลงดิส เพิ่งเสร็จหมาดเลยแปลงดิส ขอโทษนะครับถ้าถ้าผมพูดแล้วไม่ไม่มีเสียงนะหรือว่าเสียงมันเบาอย่างเงี้ยขอโทษด้วยนะครับ สภาพประมาณนี้ครับรถผม จะรกๆหน่อยนะบ้านนะ เอาเบิ้ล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 หน่อยนึง ครับจบแค่นี้แหละครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะ ลงคลิปให้ดูเรื่อยครับผม